สวัสดีค่ะ Horo With Sis กลับมาพบกับทุกท่านแล้วนะจ๊ะ รอบนี้มาพร้อมกับคลิปดวงรายเดือนของเดือนกุมภาพันธ์จ้า เดือนแห่งความรักแล้ว แล้วก็จะเป็นของชาวราศีมังกร อืม รอบนี้ชาวราศีมังกรเดือนกุมภาพันธ์จะเป็นยังไงกันบ้างเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะ อ่า คลิปนี้เราบอกเลยว่าจะดูกันเรื่องทั่วไป คือการงานการเงิน สุขภาพและโชคลาภ สี่หัวข้อนะ เพราะว่าเรื่องความรักจะขอดูแยกออกไปอีกหนึ่งคลิปเพราะอยากจะดูให้มันละเอียดขึ้น แล้วก็เป็นเดือนความรักด้วย ก็อยากจะดูแยกหัวข้อไปเลยความรัก แล้วก็จะแบ่งเป็นคนโสดกับคนมีคู่อะไรแบบนี้ ก็จะเปิดแยกให้อีกคลิปนึงไปเลย ติดตามกันด้วยนะคะ แต่ว่าสำหรับคลิปเนี้ย ขอดูเรื่องทั่วไปก่อนนะ งั้นเดี๋ยวเรามาสับไพ่กัน ชาวราศีมังกรเดือนกุมภาพันธ์ดวงจะเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะ ปังไหม เรื่องไหนต้องระวังเป็นพิเศษหรือเปล่า เดี๋ยวขอให้ไพ่ได้ แนะนำหรือบอกออกมาให้ตรงๆและแม่นยำ หรือถ้าหากมีเหตุอะไรขึ้นมาก็ให้ระวังตัวและขอให้ไพ่นี่บอกทางแก้ด้วยนะจ๊ะ อ่า โอเคเรียบร้อยจ้า เกลี่ยแล้ว เดี๋ยวขอจัด เนื้อที่นิดนึง อ่า มาเรียบร้อย เรามาเริ่มดูที่เรื่องการงานกันก่อน ของชาวราศีมังกร ใบนี้ ฮึบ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  มีมองหาอะไรใหม่ๆ งานเยอะมาก โอ้โห ถามงานตอบงาน มีแต่งาน ช่วงนี้ชาวราศีมังกรแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลย แทบไม่ทำอะไรสักอย่างเลย นอกจากทำงานนะ แทบจะไม่สนใจอะไรด้วย นอกจากเรื่องงานนะ แล้วช่วงนี้เป็นช่วงที่งานทำงานแบบทุ่มเทมาก หนักมาก เหนื่อยมาก แต่ว่าพูดตรงๆว่าคุณกำลังสนุกสนาน แล้วก็มีความสุขกับการได้ทุ่มเททำงานตลอดทั้งเดือนนี้มากเลย แล้วเชื่อเถอะว่าผลตอบแทนของการงานของคุณน่ะ มันจะปรากฏไวมาก บางทีภายในสิ้นเดือนนี้ก็รู้แล้วว่าคุณน่าจะได้ชัยชนะอะไรบางอย่าง หรือว่าได้อะไรดีๆมาจากเรื่องงานแน่นอน ไพ่บอกว่าคุณมีการเตรียมความพร้อมทุกอย่างและทุ่มเทกับเรื่องงานอย่างหนักมาระยะเวลาหนึ่งแล้ว แล้วผลแห่งความสำเร็จจากการทุ่มเททำงานทั้งหมดเนี้ย กำลังจะปรากฏขึ้นแล้วตั้งแต่ช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไป ความสำเร็จเริ่มปรากฏในเรื่องงานเด่นชัดขึ้นเรื่อยๆนะ เท่าที่ดูไม่ว่าคุณจะทำงานสายอาชีพอะไร ถ้าเป็นพ่อค้าแม่ขายก็คือได้กำไรตามที่ต้องการ ตามที่เคยตั้งเป้าเอาไว้ หรือถ้าหากเป็นสายงานอื่นก็จะได้ตามที่ตัวเองตั้งใจหรือตั้งเป้าเอาไว้ มันเริ่มปรากฏความสำเร็จขึ้นมาบางคนถึงขนาดอาจจะได้มีชื่อเสียงขึ้นมาได้เลยนะ ถ้าหากใครทำงานที่เกี่ยวกับแบบว่าอยู่ในแวดวงที่แบบ คน คนต้องรู้จักอะไรแบบเนี้ย มีสิทธิ์แบบว่า เป็นที่รู้จักแล้วก็ดังขึ้นมาได้เลยเหมือนกัน เออ นะ ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ช่วงปลายเดือน จะเป็นช่วงที่เด่นมากเรื่องงาน ช่วงต้นเดือนเนี่ยเป็นช่วงที่คุณกำลังมองหาอะไรใหม่ๆ หาโอกาสหาช่องทางหาลู่ทางทำอะไร จากงานบางคนน่ะมัน มันมีงานในมืออยู่แล้วประมาณงานสองงานสามงานด้วยไง ก็ยังคงหางานใหม่เพิ่มขึ้นเหมือนคนคนเดียวทำมากกว่าสามงานกันเลยทีเดียวหรือ จะทำงานเยอะขนาดนั้นเลยจริงๆเหรอ แต่เหมือนกับชาวราศีมังกรช่วงเดือนนี้เป็นช่วงที่พลังล้นเหลือมาก เลยไปทุ่มเทเรื่องงานเยอะจริงๆนะ ช่วงกลางเดือนเป็นช่วงที่ทำงานอย่างหนัก หนักมาก แบกภาระทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ถามว่าคุณมีความสุขไหม เฮ้ย คุณมีความสุขอะ เหมือนกับคุณรู้สึกว่าไอ้ที่ทำทั้งหมดที่หนักหนาสาหัสเนี่ย คุณเห็นความสำเร็จอยู่ที่ปลายทางแน่นอน แล้วความสำเร็จเนี้ยมันรู้สึกมาไกลขึ้นเรื่อยๆ เหมือนคุณเห็นภาพชัดเจนที่ตัวเองทำงานจนประสบความสำเร็จอะ แล้วคุณก็มุ่งไปทำทำทำแล้วมุ่งไปทำทำแล้วมุ่งไป เออ แล้วท่าทางจะได้สำเร็จตามที่ต้องการตามที่ตั้งใจด้วยนะ อืม แต่ระหว่างทางก็มีแอบปวดหัวเหมือนกัน กลุ้มอกกลุ้มใจคิดไม่ตกเหมือนกัน แต่ว่าในขณะเดียวกันน่ะ คุณก็แก้ไขได้ทุกครั้งอะ เวลามีปัญหาอะ แล้วพูดตรงๆนะ เตรียมฉลอง อืม ภายในเดือนกุมภามีนาเนี้ย บางคนทำงานใหญ่สำเร็จอะ แล้วก็เตรียมฉลองได้เลย บางคนปิดดีลอะไรบางอย่างได้แล้วได้มา โอ้โห มโหฬารอะ เยอะมาก เออ ได้ดีลใหญ่แล้วคือปิดดีลสำเร็จอะไรเงี้ย หรืองานสำเร็จนะ ภายในเดือนกุมภาปลายเดือนกุมภาต้นเดือนมีนาเนี่ย งานสำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยจากที่ปวดปวดหัวก็คือหายปวดหัว เตรียมฉลองได้เลยนะ ชาวราศีมังกร มันจะต้องมีเหตุอะไรดีโคตรๆเกิดขึ้น <laughs> พูดไม่พออะ ขอโทษค่ะ ดีมากๆเกิดขึ้นอะ ในช่วงปลายเดือนกุมภาต้นเดือนมีนานี้แหละ ไม่ ไม่ใกล้ไม่ไกลเนี้ย ประมาณนี้อะ เตรียมรับมือความสำเร็จได้เลย <laughs> อ่า ต่อไปเราไปดูเรื่องการเงินดีกว่า การเงิน ดีเปล่า งานปังมาก เงินก็ควรจะปังตามนะ อ่ะ นั่นไง เงิน เงินก็ถือว่าปังใช้ได้อยู่ อืม ช่วงเนี้ยรู้สึกว่าจะมีสติในการใช้จ่ายเยอะมาก เงินดีตั้งแต่ต้นเดือนไปจนถึงปลายเดือนเลยนะ แต่ว่าช่วงที่ดีที่สุด รู้สึกว่าเหมือนจะมีสองช่วง คือต้นเดือนน่ะดีแบบว่าได้โอกาสได้เงินได้ทองได้อะไรมา แต่ว่าอาจจะยังไม่ถึงขนาดรู้สึกถึงความมั่นคงเท่าไหร่ แต่คือว่าก็ได้มาบางทีได้เป็นเงินก้อนเล็กเงินก้อนใหญ่อะไรอย่างเงี้ย แต่ได้มา เออ แต่อาจจะไม่รู้สึกถึงความมั่นคง แต่พอปลายเดือน ปลายเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย เงินเข้ามาคุณจะรู้สึกถึงความมั่นคงทางการเงินเพิ่มขึ้นด้วยในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้นะ จะเริ่มรู้สึก เออ แต่ก่อนอาจจะได้มาเป็นแบบนานๆได้ที ได้ยิบได้ย่อยได้แบบว่าไม่ค่อยมั่นใจว่าเออมันจะได้ไปตลอดหรือเปล่า ไม่ค่อยมั่นใจ ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ แต่พอปลายเดือนกุมภาไม่รู้ด้วยความที่ว่างานอะไรบางอย่างของคุณมันสำเร็จน่ะ พอมันสำเร็จแล้วในขั้นหนึ่งเนี่ย มันสบายใจแล้วกลายเป็นว่ามันเป็นขั้นที่ต่อยอด รายได้ที่จะเข้ามาแบบค่อนข้างสม่ำเสมอนิดนึงอ่ะ เออ จะก้อนเล็กก้อนใหญ่ไม่รู้หรอก แต่ว่าคือรายได้ของคุณเริ่มมั่นคงมากขึ้นในช่วงปลายเดือน เออ เริ่มเข้ามาแบบมั่นคง คุณรู้สึกถึงความมั่นคงทางการเงินเพิ่มมากขึ้นในช่วงปลายเดือน แต่ช่วงที่น่าสนใจนะ คือช่วงกลางเดือน กลางเดือนเหมือนไพ่บอกว่าคุณจะต้องนิ่งสงบให้มาก อาจจะมีเรื่องอะไรบางอย่างเข้ามาให้ตัดสินใจ แล้วคุณจะต้องพิจารณาให้ดีๆนะ อ่า ต้องใช้ความนิ่ง ใช้สมาธิ ใช้สติ ใช้สมาธิแบบสูงมากเลยในการพิจารณา แล้วไพ่บอกว่าให้นิ่งๆไว้ก่อน อย่าเพิ่งผลีผลามทำอะไรมาก แล้วถ้าหากเกิดวู่วามไปมันจะเสียมากกว่าได้ แต่ถ้าหากทำได้ตามเนี้ย สามารถปล่อยวางได้นิ่งได้ เฉยๆได้ รอจังหวะ รอเวลา รอโอกาสที่ดีที่สุดและเหมาะสมที่สุด ถ้าทำอย่างนี้ได้ ปัง <laughs> ทั้งงานทั้งเงินคือปังไปเลยนะ สำหรับชาวราศีมังกร อุ้ย งานดีเงินดีอ่ะ อิจฉานิดนึง <laughs> อิจฉานิดนึงนั่นเนี่ย อ่า ต่อไปเรามาดูกันต่อเนาะ งานปังเงินปังและ เรามาดูสุขภาพกัน ทำงานเยอะขนาดนี้สุขภาพไหวป่ะเนี่ย <laughs> จะไหวป่ะเนี่ย ก็ได้อยู่ โอ้ แสดงว่าทุ่มสุดตัวจนไม่สนใจสุขภาพสินะ อ่า ไม่ต้องห่วง บอกเลยว่าคุณทุ่มเทเนี่ยจนลืมดูแลสุขภาพไปเลย ให้ระวังล้มป่วยช่วงกลางเดือนนะ ที่น่ากลัวที่สุดต้องระวังที่สุดคือช่วงกลางเดือน เพราะจากหน้าไพ่เมื่อกี้เหมือนคุณโหมงานหนักมากช่วงกลางเดือน มีสิทธิ์ล้มป่วยได้เลยแบบกระทันหัน แต่ถามว่ามันป่วยนานไหม มันไม่นานแป๊บเดียว มันกินระยะเวลาแป๊บเดียวช่วงกลางเดือน คือป่วยแป๊บนึงอะ โหมงานเยอะไปเลยล้มป่วย ถ้าหากได้พักผ่อนนอนหลับดูแลตัวเองอย่างดีแล้ว คือหายป่วย คือหายป่วยคือสบาย คือต้นเดือนก็ยังถือว่าโอเคอยู่ สุขภาพธรรมดาปกติ แต่ช่วงกลางเดือนคือมีสิทธิ์ล้มป่วยเพราะทำงานหนัก แล้วก็ไม่ได้พักผ่อน โหมงานมากไปใช้ร่างกายเยอะเกินไป แล้วคือไม่ได้ ไม่ได้ใส่ใจร่างกายมากเท่าที่ควร เขาก็เลยประท้วงอ่ะ ป่วยเลย เออ ป่วยเลย คราวนี้พอถ้าหากผ่านช่วงนี้ไปได้ กลับมาดูแลตัวเอง นอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอ กินข้าวตรงเวลา บางคนอาจจะมีการหาวิธีทานอาหารเสริม เพิ่มวิตามิน เพิ่ม เพิ่มแร่ธาตุตัวเอง บำรุงร่างกาย บำรุงนู่นนี่นั่น เออ อาหารเสริมยุคนี้ก็เยอะ ก็คุณก็อาจจะเลือกเอาอะไรที่รู้สึกว่ามันถูกกับคุณ คุณก็เลือกมาทานแล้วดูแลตัวเองเพิ่มขึ้น กลายเป็นว่า พอสิ้นเดือน พอสิ้นเดือนสุขภาพกลับฟื้นค่ะ สุขภาพดี ดีกว่าช่วงต้นเดือนด้วยซ้ำที่ว่าก็โอเคอยู่ในพอประมาณแล้วล่ะ พอช่วงปลายเดือนกลายเป็นว่าสุขภาพดีไปเลย บางคนก็หายเจ็บหายป่วยแล้วสุขภาพดีกว่าที่เคยด้วยนะ ด้วยซ้ำนะ เท่าที่ดูจากหน้าไพ่เนี่ย เพราะ The World ขึ้นเนี่ย ผู้มีความเจริญ แล้วคือออกตำแหน่งสุขภาพ เท่ากับสุขภาพดีมาก ช่วงปลายเดือนนะจ๊ะ เอาเป็นว่าคุณก็ประคับประคองตัวเอง รักษาดูแลตัวเองให้ดีให้มันผ่านช่วงกลางเดือนไปให้ได้แล้วกัน แล้วเดี๋ยวปลายเดือนสุขภาพก็คือปัง ปังเหมือนกันจ้า ปังเหมือนกันงานการเงินนั่นแหละ เออ The World ขึ้นน่ะ ผู้มีความเจริญขึ้นเลย อุดมสมบูรณ์เลยทีนี้ สุขภาพปลายเดือน อ่า ต่อไปเราไปดูเรื่องโชคลาภมั่ง คือพูดตรงๆว่าเรื่องงานปังแล้ว เรื่องเงินปังแล้ว สุขภาพก็ค่อนข้างดีแล้ว มันจะมีโชคลาภอะไรที่มันจะดีได้ยิ่งกว่านี้อีกไหม มันจะยังจะดีเพิ่มได้ยิ่งกว่านี้อีกเปล่า มาดูดิ โชคลาภแบบพวกเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคอะไรอย่างเงี้ย แบบลาภลอยมีมั่งไหม เฮ้ย มี <laughs> อาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่แต่มี ช่วงต้นเดือน ช่วงกลางเดือนเป็นช่วงที่มีสิทธิ์ได้ลาภลอย ได้โชคลาภ ได้อะไรดีๆเพิ่มเข้ามาอีกนะจ๊ะ เฮ้ย คนราศีมังกรเดือนกุมภาเป็นช่วงเดือนที่ค่อนข้างปังนะ ค่อนข้างปังเลย ถ้าหากเกิดไม่ได้ไปสร้างวิบากอะไรมาก่อนหน้านี้นะ น่าท่าทางจะได้เสวยบุญตัวเองพอสมควรเลย เออ ยกเว้นเรื่องสุขภาพให้ดูแลตัวเองช่วงกลางเดือนนิดนึงเท่านั้นเอง นอกนั้นคือปังตลอด ต้นเดือนยันปลายเดือนคือดีมากเลยอ่ะ ไม่มีปัญหาเลย แต่คราวนี้มันสลับกัน อืม พอถามเรื่องโชคลาภอันนี้ใช่ไหม เออ ไอ้ช่วงต้นเดือนช่วงกลางเดือนดี มีสิทธิ์ได้โชคได้ลาภเข้ามามากเข้ามาน้อยอะไรก้อนเล็กก้อนใหญ่ก็คือได้มาบ้างอ่ะ พอสนุกสนานกรุบกริบ แต่คราวนี้พอเข้าสู่ช่วงปลายเดือน เข้าสู่ช่วงปลายเดือนนะ โชคลาภไม่มีแล้ว อืม ไม่มีแล้ว กับไพ่ให้ระวังด้วย อืม ให้ระวังเสียมากกว่า ให้ระวังเสียเงินเสียทอง แต่ถามว่าคุณแคร์ไหม ไม่แคร์ เพราะว่าเงินที่ได้จากงานประจำ หรืออะไรที่ได้มาในช่วงปลายเดือน ทั้งการงานการเงินน่ะ มันเด่นที่สุดแล้วในช่วงปลายเดือนก่อนหน้านี้ที่เปิดมาให้อะเนาะ เพราะฉะนั้นเรื่องโชคลาภอะ ถึงคุณจะไปเล่นเสี่ยงดวงบ้างนิดๆหน่อยๆ มันก็ต้องมีเสีย มี มีเสียแหละ แต่ว่าถ้าหากเทียบแล้วอะ ก็ยังได้มากกว่าเสียนะ แต่ถ้าหากเป็นไปได้ ไม่ แม่หมอไม่ ไม่ค่อยสนับสนุนอะไรพวกการพนันหรือพวกอะไรพวกนี้เลยนะ แต่ถ้าหากเป็นการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง เช่น ซื้อลอตเตอรี่นิดนึง หรือว่าไปเล่นอะไรแบบกับเพื่อนคนรู้จักนิดๆหน่อยๆเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย เออ ไม่เป็นไร ตามสบายเลย แต่ถ้าหากบางคนนี่ไปแบบ หืม จริงจังมากเรื่องการพนันแบบ หืม ทุ่มเต็มที่ไปนู่นข้ามไปฝั่งนู่น เข้าบ่อนเข้าอะไรเงี้ย ไม่สนับสนุนเลยแม้แต่นิดเดียวนะจ๊ะ อ่า แต่ถามว่ามีสิทธิ์ได้โชคได้ลาภไหม เด่นที่สุดคือต้นเดือนกับกลางเดือนนะ เสี่ยงลอตเตอรี่ไว้ก็ได้ขำๆนะ มีสิทธิ์ได้มาเหมือนกัน ก้อนเล็กก้อนน้อยก็ได้ มีสิทธิ์ได้พอสมควรเลย หรือแล้วบางคนเคยเล่นอะไรมาขำๆหรรษาเล็กๆน้อยๆก็ตามสบายเลยนะ มีสิทธิ์ได้ช่วงต้นเดือนกลางเดือน ปลายเดือนเป็นไปได้ไม่ต้องอะ ปลายเดือนก็งดไปซะหน่อย งดไปสักหน่อยนึงไม่เป็นไรหรอก มันเป็นช่วงที่ไม่เหมาะกับการเสี่ยงดวงเท่าไหร่ ดวงด้านโชคลาภไม่เปิดไปเปิดเรื่องอื่นหมดแล้ว อ่ะโอเค เรียบร้อยค่ะสำหรับชาวราศีมังกรเนาะ อ่ะดูครบแล้ว เรื่องทั่วไปการงานการเงินสุขภาพและโชคลาภเนาะสี่หัวข้อ ส่วนเรื่องความรักอย่าลืมติดตามนะ เดี๋ยวจะเปิดไว้ให้อีกคลิปนะคะ แล้วก็จะแยกให้เลยว่าเป็นคนโสดคนมีคู่มีครอบครัวอะไรพวกเนี้ย เปิดแยกไว้ให้เลย แล้วก็อย่าลืมติดตามชมนะจ๊ะ ชอบกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ได้ เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการเปิดไพ่ในการทำคลิปต่อไปนะคะ หรืออยากติชมคอมเมนต์อะไรก็คือได้เลย ได้เลยตามสบายเลยจ้ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ